เดี๋ยวแป๊บนึงนะไเลยสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเรารออินไปเข้าน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมารายพร้อมกันนะครับไหนีฟิลเตอร์ไหนบ้างฟิลเตอร์ที่ทำให้เราุไม่ได้เลย ไหนนะไหนนะหาไม่เจอแล้วจ้าโอเคอันนี้ก็ดีเหมือนกันได้เห็นหน้าไม่ชัดหน้าป่วยมากไม่สบายดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วแต่เสียงไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่ ค่ะวันนี้เราจะมายึด IG ของ gymm tv กันนะครับแล้วก็พิมพ์ห้องน้ำเสร็จแล้วพิมพ์ห้องน้ำเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอมาแล้วมาจุ๊บให้หายกี่ถึงสิเอ้ยติดมานี่แล้วไงแล้วแล้วเวอร์อดียังไม่สองทุกเลยดูเลย ขึ like <S <S oh, ้นแล้วข like mm ึ hmm. ้นแล้วเอาใหม่เอาใหม่เข้ามาด้วเขาเริ่มใหม่มึงไเข้ามาดีๆก่อนเขาเริ่มใหม่เขาเริ่มใหม่เขาเริ่มใหม่เขาเข้ามาดีๆเขาเริ่มใหม่ค่ะเข้ามาดีๆเรข้ามาแบบปกติปกติเราทำไงเฮ้ยมาเซิบดีครับเปดีมากพี่เฮ้ยสบายดีครับพี่โอ้โหเจอตัวนล้วยนะมึงทำคนเดียวเลยมึไม่ไหวแล้วเจอเลย เฮ้ยสวัสดีครับพี่ไม่รู้ว่าคยไม่รู้เลยไงก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวไปเข้ามึงเห้องนะเข้าทีนี้เข้าทีนี้เลยทีนี้จะมาแล้วยังไรยังยังไม่มีคนห้องยไม่มีคนเลยสวัสดีครับวันนี้นะครับพี่เกรซนะฮะกับอินนะครับเราสองคนจะมาไลฟ์เพื่อชวนดูวันดีกูเดย์เอพิโซดสองกันเย้ วันนี้สองทุ่มครึ่งวันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับมาร่วมปั่นเทรนกันช่วยกันเล่นเทรนด้วยแชรั์กันครับบุ๊เดกุ๊เดที่สองแอร์ร้อนมากเลยอ่ะร้อนจริงแล้วไม่สามารถปักแอร์ได้เลยหรอรีโมทแอร์มาอันนี้คือเราเปิดแล้วนะเอาจริงๆแต่เขาบอกว่าหมอดูบอกว่าจะได้แฟนเซ็เซอร์สีเขียวนะคะที่เราใส่สีเขียวมาวันนี้เนี่ยมันมีแบบปัจฏิกจจัยนะอ่าไหนลองพูดมาสิสีเขียวเหนียวซับเอ้ยกล่าวว่าจะเหนียวเทรนซะหน่อยเอ้ยคิดวมาจากบ้านอันเนี้ย ทำไม่ชี่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากนะครับสองจริงๆเราเริ่มเริ่มติดอ่าแท็กตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยิงยาวไปเรื่อยๆเนาะ h ฮชแท็กวันดีก o ๊ d เดย์อีฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากวันนี้เป็นยังไงบ้างหนลองรีแคปเบาๆซิว่าเราจะได้พบได้เจอกับอะไรบ้างวันนี้สั้นๆได้เจอไบบยอะาได้เจอกับเยอะไม่ต้องพูดะรสั้นๆสั้นเกิน จริงๆแล้ววันนี้เราได้เจอคุณย่าวันนี้ด้วยนะอเห็นในตัวอย่างแล้ววันนี้ก็จะไปหาคุณย่าใช่จะได้เห็นความสัมพันธ์ตัววันดีด้วยแต่แต่ผมมาเห็นเห็นปิดไปจากตอนอีพีหนึ่งอ่ะมันทิ้งท้ายไว้ว่าวันดีบอกว่าบอกแยาเยายากว่าครั้งเดียวพอนะไม่ซ้ำเอาจริงตอนแรกผมคิดว่าเขาอ่ะจะเปิดหัวให้เราไปอย่างนั้นแล้วสักพักทีมจีเอ็มค่ะลงไปแล้วว่าต่ออีกเอ้าจริงใช่ไหมผมเห็นนะเมื่อกี้เหมือนลงใช่ไหม ม่รู้ไงคือเอาให้ดูคืนนี้ไงว่าคืนนี้ต่อหรืออจะจบหรือจะต่อหลอกจะสับขาหลอกก็ได้ถูกต้องครับก็แซ่บขนาดนี้มันจะมันจะอย่างไรใช่ไหมเอาจริงแล้ววันนี้สีเขียวเราไม่ได้นักกันใส่ด้วยเนาะลงรถมาแล้วเราแบบเฮ้ยพี่ใส่ตามผมจะไปอยู่ได้ไงคะแต่วันนี้พี่แกียร์เขาสั่แว่นมันเอาหน้ามาใกล้ๆดิไม่เขาบอกว่าอะไรว่าวันนี้เขาอยากมาลุ้หน้ากัน คุณไม่ต้องบอกทุกเรื่องเราแค่คุยกันแหละวางทีไม่ต้องบอกผมด้เดี๋ยวผมจะมาลุกหน้าหลักย้อนว้นิดหนึ่งสู้กับรุ่นนองนิดนึงคุณนี่มันเป็นคนที่เฉลยทุกอย่างจเฉลยหมดสปอยหมดอยู่ลุกโซกรีนนี่ทุเดย์เยอะเขาก็อย่าโซกรีนนะกับจแล้วนะหนุ่มแบนที่จริงใจว่ะเออชอบหนุ่มแบนก็อย่าลืมเชียร์หนุ่มแบนคืนนี้ด้วยนะครับยังไงมีคำถามได้ไหมคีตกคุกตกคุกเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วหรอเข้ามาแล้ว อันนี้เราเราเ,ราเราขอาเขาขึ้นได้เลยไหมล้วเ,เรากดยังไงอะพี่กดที่อันนี้มัง้งโอ้โหคนขอมาเต็มเลยตั้งอยากกดผิดนะโอ้โหมันเยอะมากเลย,พยเพ้่งมาเยอะเออแล้วกวนใครถ้าไม่ใช่โตฟุกขึ้นเพิ่งส่งมาได้ไหมจ๊ะหาไม่เจอหาชื่อโตฟุกไม่เจอหรือว่ากดใหม่หรือป่าเราแบบมันจะขึ้นในฉากปะหรือว่าเราเอ็กเซปต์ใครก็ไม่รู้ขึ้นมา อ๋อนี่งไงเนี่ยเจะไม่โตแล้วเจะไม่โตแล้วอ่อาอพี่โตพี่โตพี่โตขึ้นมาผมให้พี่ขึ้นสี่ไม่ใช่โอเ้เอ็มสี่ใครก็ไม่รู้สวัสดีสวัสดีครับสวั <vard edi> สดีครับสวัสดีครับสวัสด oh, ีครับโอ้แล้วแล้วฟุกไปไหนอ่ะ ฟุกไม่รู้ว่าขอไหมยังอ่ขอแล้วนะครับสวัสดีพี่อินแล้วก็พี่เกย์ด้วยครับสวัสดีอีกรอบคุณต่องคุณต๋องชดไปตามคุณฟุกมาสิเข้ามายังอ่ะได้เดี๋ยวเขาอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับหรือเปล่าสวัสดีค่ะที่รักสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ในไลฟ์หรอใช่ไม่เห็นขอบอ๋อนี่ไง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 เนี่ยจริงๆนะผมครัวกดแล้วมันเป็นเต็มี่เนีก็เลยก็คุยกันไปเลยแล้วกัน ขอดังอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยทู๊กอยู่ร้านอาหารแต่ว่าจากที่ว่ามันคือร้านลาบแห่งหนึ่งอะไรนะมันคือร้านที่ไหนพี่อ็มมันคือชาอัมบีอินโอเคมันคือชาอัมเล็กสาวมากไปกับใครเหรอทู๊กไปกัน้อฮะ สวัสดีครับอะได้นั่หน่อยเร็ววันนี้ตัวละครยังไงบ้างจากเรื่องไหนบ้างครับผมโมเยครับจากวันดีวิทยาครับผมเปิดหน่อยหน่อสวัสดีครับผมเชอร์ครับจากฮะไม่ใช่ผมปุ๊กเล่นเป็นเชอครับในเรื่องวันดีวิทยาครับเนื้อลนลายแรงงยนงรงงไง แล้วยังไงวันนี้แล้ววันนี้เรายังไงวันนี้เราจะมาวันนี้ไงวันนี้เราจะมาชวนทุกคนดู EP สองกันไงเพราะว่ามันแซ่บมากๆถูกปะใช่เออแล้วก็แบบอยากจะชวนทุกคนมาปั่นแท็กเพราะว่าถ้าวันนี้ทะลุสองแสนอ่ะเดี๋ยวเติร์กจะเต้นโชว์เต้นโชว์มันน่าเบื่อปะอ่าโอเคโอเคโอเคอะไร่างเงี้ยเกิดต้างพูดแบบนี้สิคือ เอาให้ถึงแสนเป็นก่อนเดี๋ยวมีอะไรให้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ราอรยากรู้เลยคือมีอะไรให้หวานหรือเปล่าได้คฮพูดถึง ep สองดีกว่าให้สปอย ep สองด้วยสามคำโอเคเรามาสปอย ep สองสามคำกันครับสำหรับวันนี้สองทุ่มครึ่งนี้จะได้ดูกัน g m ยี่สิบห้าสำหรับพวกอะไรคุเบสมาสามคำ คุณชอบส่งอะไรมาอย่างนี้ผมดีกว่านครับคำที่คุณได้ส่วนอะไรมาคุณส่งให้ผมก่อนตลอดเคุณพีทจะไม่ทันอ่าอไม่ตอบว่าไม่ตอบว่าถามคำถามคำโดนแน่ยับเออเออโดนแน่ยักษบเออต้องรอดูว่าโดนอะไรครับเอออ่าเริ่มฟิวเตสเสร็จก่อนเนาะเริ่มฟิวเตสเสร็จก่อนเนาะเราเดี๋ยวให้กลับมาใหม่เนาะอปิดไลม์ต่อไปเอาเมย์เลิกฟิลเตอร์ก่อน เผ็ใจด้วยนะเฟรนด์มีนอย่ามาขาวดำฟูมีนทีสองแปดฟูมีนสามคำน้ำเต้าหู้เออน้ำเต้าหู้เดี๋ยวไปดูมีมีนะแต่พี่อินไม่ได้กินไงแต่พี่อินไม่ได้กินใช่ไหมพี่พี่ไม่รู้เปล่าเรื่องเนี้ยไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่ได้รับทานด้วยรับทาน อ่ะสามคำสำหรับคุณเกรซน้องมันม่วงุ้ยหึ้ยหึวึหึห้องหึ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 หทหไมึหึหึไไมึหึอึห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 ไหึหึหึะึหนเึยวหึหงหัน้อ้มัหึ่วหึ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 หวันหึหึ้ึหึหึหึม่วงหึหหห แน้ว้ม่วงแบบไรม่วงาม่วงตัวม่วงไงอ๋อัอจะีสีมกน้องพาวันนี้จองเยเยอะมากอะคุณีละายของผมแล้วครับจถัดไฟเก่าอ คุณผมขอพูดก่อนเลยนะทันไปเก่ายิ่งร้อทนออท<า>นี่ผมบอกกันมิ้นบอกในไอจีว่าคุณลืมว่าผมเข้าโรงพยาบาลผมจะติดต่อแล้ผมคือพี่รผมจะผมจะบอกว่าผมเห็นทุกอย่างแต่ว่าคุณเล่นอะไรในแบบในแอปเอ็กซ์โดยบ้านตอนที่<อ>ผมนอนวันแรกที่ผมเข้าไปนอนผมไม่ได้เล่นที่เขามีแต<ผ><ผ>่เออมึงให้เขานวดเลยค่ะ<อ>เจ๊ม้าผมพักกล้องอยู่เฉยๆใช่ไหมครับดูดีก็มีดายร่างใหญ่วีดรวีดีกรวีดี เดินเข้ามานวดหรอเข้ามาเนี่ยนวดผมให้ผมกทำยังไงอย่างพี่ให้ผมกซักจะปล่อยคนอื่นก็บอกก็ปฏิเสธเป็ีนเขาไปดิว่าแบบไม่นวดครับผมมีคนนวดได้อยู่แล้วร่่าอออยยเเลคับพีถ้าใครได้แคมป์อนลีไว้นะครับหน้าจอไว้ลูกปูลเปิดรูปอะไรมาใส่ด้วยนะว่าเขาแบบปฏิเสธแล้วจริงห้าคนปฏิเสธเป็นแบบนั้นเนาะไม่ได้หว่ะหน้าคุณมีความสุขมากค่ะคุณหนูคุณหนูมีความสุขที่สุด ตั้งแต่เล่นมาคิวแรกคิวเนี้ยหนูไม่มีความสุขเท่าที่เขาเดินมานวดเลยครัเพราะเขาดูแลหนูยางดีเขานวดใวอ้หนูข้ทุกอย่างทออุกอย่างของพี่อยหนูต้องดูแลค่ะออดูและอะไรครับพี่เข้าใกล้หนูหนูหนูด่าแล้วค็หนูไล่แล้วจะเราหวานเออเออเออ,เอ,อขอ่บให้ดาอุนด่นดา ดูหน้าเขาดิเอาลยเอาหลักฐานดูเลยแต่ทุกคนดูหลักฐานนะครับว่าพี่เขาอ่ะมีใจให้ผมจริงจริงไม่ผมไม่ใา่ละครผมไม่ใา่ทีนี้ละผมขอแถลงข่าวไม่มือมือข้างบังคับเขาอยู่หรือเปล่าของเราสองคนที่ออกมาเนี่ยถ้าทุกคนเห็นมือของเขาแล้วก็รอยยิ้มของเขาอ่ะจะเห็นว่าพี่เขามีใจให้ผมไหนไหนพี่เกดลองนวดให้พี่อินบ้างอยากรู้ว่าน่าจะเป็นแบบนี้ไหม รู้แล้วสายตาเมื่อกี้หรือกระดาษไม่หรือมันน้ำหนักมือมันไม่ได้เปล่าเนี่ยงมาแล้วกระดาษเคิร์มไงแล้วแต่ถ้ามาที่วันเดียวกันเขาเตี๊ยมม้วนะเขาเตี๊ยมมัแล้วเป็นละครผมผมอยู่บทดป่วยมันหายบทดป่วยมันหมดอายุไปแล้วพี่หมดอายุสิคะหมอฉีดยาให้เข็มเวลเลอร์เลยว้าคุณคุณจะทำเสียงให้มันดูล่อล่ำเลยไหมครับพูดกันเป็นไรเงินอะไร <S <S พุกแน่เหรอพจ้าจะเอาไหมไปดิวิตามินนี่จะเอาหรอใช่อ่ะอะอีกสิบห้านาทีสิบห้าดีซีมาทุกคนอย่าดูอย่างเดียวเปิดสองจอเข้าไปปัดแท็กเดียวเนอะใครไม่ปัดแท็กไม่ต้องดูจริงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดูวันดีได้นะครับตอนที่ผมอยู่ครับยังดูวันดีได้เลยเออสองคนพูดบ้างพี่เมื่อกี้ยังเถียงกันไม่หยุดเลยฮะ พี่จะช็อตไม่ค่ะก็บอกว่า EP นี้พี่จะดุจริงใช่ไหมเออเกืบเย็ะดุหรอหรือว่าอะไรเย็ะดุจริงจริงไม่เลยพี่แกคือตอนนี้ไม่สามารถโยงไปเรื่องดีได้เลยสักอย่างไม่สามารถโอย็ได้เลยไม่ใช่เออเติมโอเติมโอเข้ามาในเย็ดหน่อยไม่งั้นมันจะเย็ดดุโอเย็ดดุหรอโอเย็ดดุจริงใช่ไหม ถ้าดูดหรือไม่ดูน <c istles> like <marche> ี่ต้องถามปุกนะครับผมว่าผมว่าก็ไม่ดูนะครับถือว่าแบบเป็นเขาเรียกอะไรอารมณ์มาตรฐานมากๆเลย stable ครับ stable ดูกบบ stable ใช่ เนี่ยเขาเมื่อกี้โ่าแต่สวีทกันใหญ่ก็เลยไม่ได้ฟังปุ้นเนาจริงไม่ตอนนี้ผมไลฟ์ไปไกันสองเหมือนไลฟ์กันสองคนนะเนาะไปเรื่อยจริงเนาะก็เหมือนเราไลฟ์ไลฟ์กันสองคนเนาะฟุ้งเนาะใช่ไม่เขาเขาอยู่สองคนไลฟ์สองใช่โอ้ยรอแล้วรอแล้วพี่เมยว่าพี่พี่เกดไปวันนี้ทำไมถึงใส่แว่นนะพี่เกดเพราะว่าอะไร คทราบไม่อันนี้มึงไม่รู้จรคุณจะเล่าให้ฟังเอายังไงเขาว่าพี่มาบอกกูว่าวันเนี้ยพี่ขอมาลุกแบบน่ารักน่ารักนะเออแล้วแล้วน่ารักไหมครับคือตอนแรกก็ว่าน่ารักดีแต่พอเจอน้องโฟล้องก็ตกไปน้องโฟน่ารักกว่าเยอะเลยแล้วเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้ที่จะสู้เขาไม่พี่เกดเ็กเขาอาจจะแบบว่าหึงหึงเราตอนที่แบบ ไอ้ลุกในหมอไงมาสู ina, ้กับไอ้หมอเต๋อแบบว่าเอ้ยใส่แว่นอาจจะเป็นดูหมอเป็นหมอได้อะไรอย่างงี้ไงเฮ้ยจะเป็นหมอจริงนะโอ้โหเปล่าจริงด้วย้องจริงที่เห็นมากกว่านั้นเยอะนะอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจกับเราอนะอ๋อโอเคเยอะค่ะวันที่ก่อนที่พี่จะเข้าโรงพยาบาลไปคนนั้นนี่มาทำไรปรึกษาบัดแพทย์ ต้องพูจิตได้ไหมประกาอยู่ไหนเนี่ยเอางี้ในในบรรดาสาววันนี้มีใครส่อหาพี่ต่อข้าวรมันปะไม่มีเราก็ไม่ได้โทรค่ะบอกไปแล้วผมไลน์ไปหาใช่ปะพี่กลังจะนอนแล้วตอนนั้นอะเพราะอีกวันหนึ่งเราถ่ายงานด้วยกันแล้วผมผมได้ไลน์เขาทีป่ะไลน์ว่าอยู่ไหนครับรมันรงพยาอะไรหรืออะไรได้ไลน์ป่ะไลน์มา จะบอกว่าหนักจริงไหมหนักว่าหนักจริงไหมหนักแค่ไหนอันนี้ก็เป็นห่วงแหละหรือว่าถามเช็คว่าเหมือนแบบว่ากูหลอกเหรอหรือว่ายังไงไม่ว่าแบบไม่อยากถ่ายงานอ่ะก็เลยลองมาเล่นๆหรอหรือว่าจริงๆก็งานจะถามว่าหนักไหมแต่รีบพิมพ์มาเนาะรีบพิมพ์ไปเลยหนักจริงไหมหนักจริงไหมหนักจริงไหมหนักเท่าเหมือนกันนะเอางั้นแต่เราเราผ่านไปแล้วเราหายแล้วนะครับ แล้วตอนนี้พี่เกณหายดีแล้วใช่ไหมครับพี่เกณหายดีแล้วหรือยังครับอาการอื่นดีขึ้นแล้วครับแต่เสียงเสียงยังไม่ค่อยกลับมาเต็มร้อยก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับมีคอนบอกว่าอยากให้ทำมอร์นิ่งคอร์ให้หน่อยเอาไว้ใช้เป็นเสียงปลุกอ่ะคุณอินมอร์นิ่งคอร์สิยังไงค่ะมอร์นิ่งคอร์ก็คือพูดอะไรไปได้เดี๋ยวเขาอัดเสียงอินเอาไปตั้งเป็นเสียงปลุกเขายังไงไม่าิดว่าจริงอ่ะ ตื่นอะไรไม่พี่ต้องเอาแบบว่านี้ดิพี่เอาแบบเคลิรมเคลิรมอ่ะเอาแบบเหมือนที่พี่เกเขาชอบพูดอ่ะแบบว่ารับสายด้วยค่าอะไรอย่างเงี้ยแบบรับสายด้วยค่าแล้วตื่นคนดีคนดีตื่นแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยแบบตื่นหน่อยแล้วอ๋อเข้าใจแล้วแบบนั้ำที่ใส่สี่เป็นนะวันนี้คนที่ได้ไม่ดนได้คือบทที่พี่เกเขาพยายามจะชอบสร้างเทสที่สร้าง เคสของพี่เกดในจอที่สาตื่นได้แล้วนะคะเอ้ยเสียงพี่ดูกรมาไรนแลจริงเ่อลิปตื่นนะคะเดี๋ยวไปทำง,งานสายนะคะตาล่างี่เป็นตล่างที่เป็นมึงไม่มีเสียงมาปุกกูดีสับไม่เว็นอ่ะจะไปฟุกอันนี้คือมอใช่ไหมพี่ขอมอที่คอจะฟุกหน่อยแต่ขอเป็นการร้องเพลงครับยังไงฮะมอที่คอด้วยเป็นท่วงํำนอง วันนี้ขอได้เป็นเร่องนำนองเหรออันมันมีเพลงหนึ่งที่แบบว่าได้ยินแล้วตื่นเลยอ่ะรู้เลยว่ามึงร้องไม่ได้จะร้องว่าจะต้องร้องทอ้ชีวิตไป ร้อยเองคอมมานีข้อแบบเสียงสดนะครับพี่เออเสียงเสียงไม่า Baby จะที่เลยนะ Baby รับดองถึงไม่ต้ัว่ามีเด็กจึไม่ทำใม้เธอต้องเจ็บ Baby ฉันรับประกันเลย Baby ได้ร้องแล้วเจ็บเอาไว้จที่สร้างมาเป็นแฟนมิดมีได้ไหมอ็ขออภัยต้องร้องอีกเต็ a v หนึงนะครับเพราะวเสียงเออจะขึ้นเสียงสูงไริ ต้อเข้าใจเข้าใจอะไรนะโตอยากร้องด้วยเหรอใช่มันไม่ร้องว่าไม่ติดนะร้องลองไม่เป็นแค่พูดว่าเบบี้เบบี้ล่ะคือมึงมาเอาี้เบบี้เบบี้คราบุณดีเบบี้เป็นดีอะไรนะพูดดีๆพี่โตเบบี้คราบุณดีตื่นได้แล้วคราบอย่างนี้พูดดีๆเร็วอะไรนะอีกทีนึง่งไม่พอพูดอะไรแม่ถือว่า ไม่ถึงว่าเดี๋ยวเด๋ยวเดี๋ยโตจะอัดไว้ไงอัดไว้แล้วก็แบบเอาเสียงพุกไปเป็นที่ตั้งปลุกไงแทนแทนคนอื่นอ่ไม่ต้องคือโทรก็ได้ไม่ต้องไม่ต่อาไปต้องไปตั้งก็แค่บอกใช่ไหมคิดใยิ้อย่างนั้นเบบี้ครับตื่นได้แล้วนะครับเออได้แล้วยางงี้อย่างนี้ เขาบอกว่าได้ยินมอนิคอลคนเราขอหลับต่อดีกว่าไม่ดีมอนิคอลของทุกคนแล้วเลือกว่ากลับไปใช้สิ่งเดิมนะครับได้ต่ทงเสียงที่ตื่นจะเป็นเสียงกรี๊งอ่ะอีกแปดนาทีอีกแปดนาทีทุกคนเปิดทีวีเปิดคอมเปิดทุกอย่างรอไว้เลยนะครับ GFM ช่อง25นะครับครับวันดี e ีสองนะอย่าลืมเข้าไปบันทึกด้วยนะอะเขียร์นิดนึงดีกว่าแปดนาทีเนาะหนเข้าถามจากทางบ้านมีไหม ไหนมีคําถามอะไรไหมจากทางบ้านเกเดจะมีแบบกิจกรรมหรือว่าคำถามจากทางบ้านเนี่ยมีคําถามว่าคุ่งนี้พี่อินไปไหนมาคะอันนี้ใช่เขาคําถามจากทางบ้านรุ่งนี้พี่อินไปไหนมาคะามครับ ไปค่ะตอนนั้นเนอะที่เนี่ยป้าบ้านครับมีใค่เค็มอะไรกันบ้างอยากให้เจยบจ้องหน้ากันสิอ่บใครหลุดก่อนป้าข้างบ้านใหม่มากมีจิงมีจานไปหบ้านจะเอาโมเมีไปล้ากทำยังไงก็ได้มึงมึงวกป้าใ้บ้านเป็สาววายแต่ว่าพี่โดดแล้ว อะไรอเคป้าข้างบ้านบอกให้สบตากันอ่ามาไวาเอาเริ่มอย่างนี้พี่ครับข้างล่างมืออย่าหยิกเข่ากันครับ พี่เขาเขาทำไม่ได้หรอกโฟบเราก็รู้กันอยู่เออเออก็จริงก็จริงก็ถูกก็ถูกไหนฟุกก็ตัวเราจ้องหน้ากันสิมันมันอยู่ฝั่งไหนพี่หันอ่ะพี่หันฝั่งนี้พี่หันฝั่งนี้พี่หันฝั่งนี้เดี๋ยวผมหันฝั่งนี้เราต้องเฮ้ยคนละด้านด้าวก็หันตรงนั้นฟุกหันไปหันขวาเขาอเออ นี้ถูกไหมออเแล้วเราแล้วเรามองล่างมแบบบิดเหรอแล้วเจ้าอื่นเขาเห็นยังไงอ่ะเจ้าอื่นเจาอื่นก็เหมอนเราบิดหน้าเจ้าอื่นเขาเห็นยังไงก่อนอะพี่โยจัแอบลงรูปสปอยล์แล้วอ๋อเฮ้ยพี่โยลงรูปสปอยล์อะไรอีกแล้วเฮ้ยใครอ่ะขอดูด้วยนี่ของลื้อของใครอ่ะเฮ้ยมันติดเลดกินไป แล้วดูนี่มข้างๆเร็วอ้านี่ใครอ่ะพอนะหยุดตูมเดี๋ยนี้เหมือนเป็นรูปเหมือนรูปแอคทายเลยอ่ะนี่ใครแอคทายนะนี่จ๊อคลิปหลุดหรือเปล่าเนี่ยมันคือขาผมไม่ไม่เราทำอะไรกันในเมื่อตรงนั้นไม่มีกล้องลับซะหน่อยไม่อันนั้นขาฟุกแต่ว่าอีกอีกขานึงคือเท้าพี่เกดอ้าวไม่แล้วกูจะไปเขี่ยมาทำไมคุ้นคุ้น แปลกๆแล้วที่ยินเรื่องเนี้บอกว่าแปลกๆแล้วโตหรือว่าตอนถ่ามวยมันมืดครับตัสดโตเกเหด้วยฟุ๊กเราออกเออิเออใช่ไหมล่ะงงกันไปใหญ่ละเรื่องนสองครึ่งแล้ววันเนี้ยหรือใกล้แล้วนี่ยอ่วเนี้ยย้ำหน่อยย้ำหน่อยครับวันนี้เราปากแฮชแท็กนะครับควันดีกู่เดย์ฝันแรงจูงใจด้วยถ้าเกิดทะลุสองแสนคุณจะให้อะไรกครับเออ อืมให้อะไรดีอ่ะฟุกฮะพี่เขาปรึกษาไปแล้วไปต้องทำอะไรกันน่ะไม่อะไรอ่ะไม่มีอะไรมีอะไรพี่แค่ชื่นชมองเตัวพี่รักในความเป็นน่ารักของน้องพี่ โอ้โหอ่าวันนี้เป็นลารูปสีเขียวหรือเปล่าคนดูต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอีกห้าทีเดียวโอเคครับอีกห้าทีนี่จิ๊กแต่ต้องเตรียมสิ่งหนาอีพีนี้นะครับมันคุณจะต้องเตรียมหนึ่งเลยนะครับแพมเพิร์ดใช่อย่าพ่นคอย่าพ่นคอมันฟินจัดจนไม่อยากจะไปห้องน้ำเออใช่อยาพ่นคอเพราะเดี๋ยวจะกรีดกันแบบเสียนหายกันตนะถูกต้องแล้วก็ ใครที <rude S 2> ่ม <esh> ีเบอร์แฟนเก่าให้รีบลบทิ้งไปเพราะไอพี่นี้อาจจะทให้คุณรู้สึกอยากกลับไปหาคนเก่าก็ได้ไอหมอีมันยังไม่ลบแน่ๆอะไรเตมเลยเตมเลยเต็มเลยอามีอะไรทำเพื่อยา่นคอได้เตรียมน้ำครับเตรียมน้ำาทรีมทำไมเตรียมทำไมเตรียมน้ำเพราะว่ามันมันแซบมากดูแลจะแบบเพดอ่ะ ขอให้ระดับสิบอะไรเงี้ยก็มีอะไรอีกพี่โตพี่โตะควรเตรียมอะไรบ้างเตรียมรีโมททำไมอ่ะปบัติปิัติีทีไงตอนนี้มันจะมันจะสามนาทีอีกสามนาทีเองเออถ้างั้นคุณต้องเตรียมที่จัแบบมือถือด้วยเพราะคณต้องปัดเพนแบตมือถือแบบทำ ถูกต้องมีแหละนี่แหละนี่แหละอยากมีกระดิ่งอะ่ะต้องไปเตรียมกระดิ่งมาด้วยจะได้กดก็มีก็มีอยากให้กดแะไรบอกจะยินก,กดให้งั้นผมทำอย่างนี้แล้วพี่กดเฮ้ยดิสสิจได้รู้แล้วแตกมาทั้วันตื่นใ, <c oughs> ใจอะ่ะสองนาทีแล้วเฮ้ยตื่นเต้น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 เขาบอกว่า ก็สำคัญแกอินเหมือนนิ้วกับรูปลักไฟเพราะว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจเธอสักอย่างช้อนโดนเขาตลอดไงจิ้มไปก็ช้อตจิ้มไปก็ช้อนจิ้มไปก็ช้อนใช่ไหมร้อ้คิดใหม่ตัดกันเฮ้ยอันนี้มันเป็ใช่อันนี้ไม่ใช่รูปลักไฟอะไรเดี๋ยวมึิ้มเล่นอยู่นี้แปลกๆนะคะรูปลักไฟรูปลักไฟมันเด้งเด้งเนาะมันเด้งเด้งดูปลักไฟมันเด้งเด้งค่ะรุคนี้มานสู้มือนะคะรูปลักไฟระวัง ไฟมันดูดนะครับอุ้ยแกอยากโดนไฟดูดครับเอ้ยพี่โดนทุกวันเลยพี่ไม่ไหวแล้ครับตอนนี้อะอะไดๆนะฮะยังไงก็ขอเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงไทยอินนะครับก็สามารถมาถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์ได้นะครับให้ปิด D M M นะครับใช่ครับพี่โมแตนน่ให้ดูว anyway> ่าโอ้โหแบบกล้องและแสงคือแบบ คือรู้นะว่าพวกเราหน้าดีอยู่แล้วอะแต่ว่ามันดีขึ้นไปอีกก็ใช่ไหมจริงมันไม่ต้องแต่จูสเตอร์ด้วยสาวก็กล้องยังนวลนะฟ้งฟลิงมากเออเนียนคลิปไปเลยนะครับผิวว่าข้าวไม่อะล้วสั่งอะไรไปหรอเฮ้ยเขาสั่งาทำยังคิวว่ะพี่อินคิวมากผมมียาอมุลเส้นนะกินเปล่ามาส่งมาส่ง คี่เราคงก็อยู่วัมือนกนะจะต้องขอเสื้อนะแต่ว่าจริงเหรอมร่อยมากเลยนะเดียวเราเจอที่คอนโดใช่ไหมฉันเห็นหมดเพิ่ครับอีกสักนึ่งหรือยัทุกคนได้รู้แล้วนะคะว่าใครคือหนึ่งในผู้บริหารใครคือหนึ่งในทีมงานของวันไม่อยากจะบอกเลยแล้วว่า EP สว่ EP หรือเอ่ะโคตรแซ่บเพราะว่าเราเกียดเน่เรา่เรายาก่ัอันเดกันหน่อยครยังใ่กันไม่ต้องไม่ตอ่แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ สีภาพเนาะประมาณยี่สิบห้าใช่ไหมใช่เราเรายังถ่ายกันไม่จบแต่ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับก็ดูเป็นช่วงแรกนะและด้วยที่สําคัญเลยบทจะมีการปรับแก้ตลอดเวลาเพราะว่าเราก็จะดูแล้วก็ดูการพัฒนาของตัวละครนะครับต้องครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสนุกแน่นอนถูกแล้วก็อยากดูอะไรอยากเห็นอะไรจริงๆเอาพูดตรงเลยนะไม่เวอร์นะคอมเมนต์มาได้เนาะคุณโยผู้เขียนบทของเราเนี่ยเขาแบบสามารถปรับได้ตลอดเวลาถูกถูกถูก ก็สามารถพิมพ์มาได้ว่าแบบชอบแนวทางประมาณไหนเดี๋ยวเราลองดูว่ามันครงแล้วครึ่งแล้วหรือเปล่านะครัค่ะครึ่งแล้วหรอสองทุครึ่งแล้วรึู่แล้วไปดูแล้วไปนั่งรอดูกันดีกว่านะครับแต่วันนี้วิทยาวันีเศที่ฝากติดตามตั่ปั่นกันเยอะๆนะครับอ มีมีพี่เขาฝักบอกมาเนอะว่าจะขึ้นเทรนง่ายๆอ่ะก็คือให้ลงข้อความเยอะๆแล้วก็ให้แบบว่าเขียนเยอะๆๆใช้รูปบ้างก็ได้นะครับแฮชแท็กวันดีกูเทอีพีสองอันเดียวนะจ๊ะปั่นกันยาวๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปอ่านกันนะจ๊ะเจอกันทุกคนขอบคุณทุนแน่นอนครับมาแล้ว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 อยากดูอยากดูอยากดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ็นเลยเหรอเอ็นนา